สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อุ๋ยจะมารีวิวนาฬิกา Cartier Tank Must นะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ large นะคะทุกคน น้องมีความ luxu นะคะ จะใส่แบบแต่งตัวแบบหวานๆ หรือจะแต่งตัวแบบเท่ๆ เปรี้ยวๆ เนี่ย ตัวนี้เป็น everyday look เลยนะคะทุกคน มีความสปอร์ตอยู่ในตัว แล้วก็มีความ luxu แบบตะโกนตะโกนแบบ Cartier เขาเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำให้ไปลองก่อนนะคะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ย อุ๋ยไปลองนะคะ ไปลองเป็นไซส์ small นะคะ ไซส์ small รู้สึกว่าไม่เหมาะกับอุ๋ยนะคะ จะเล็กๆกว่านี้อะค่ะ แต่ไซส์เขาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ สำหรับตัวอุ๋ยนะ อุ๋ยเหมาะกับไซส์ large ตัวนี้นะคะ ก็เล็งน้อง Cartier ตัวนี้เขาไว้อะประมาณสักปีกว่าๆแล้วอะค่ะ ตอนนั้นราคาน้องไซส์ large เนี่ยเขายังไม่ถึงแสนเลยนะคะทุกคน แต่ปีนี้ขึ้นมาเป็นแสนกว่าเลยนะคะ ตอนนี้ราคาที่อุ๋ยซื้อมานะคะ ก็วันที่ สิบสี่ เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสาม นะคะ ราคาน้องเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทไทยนะคะ น้องเขามีความแบบได้ทุกลุคอะทุกคน ดูสิ คือแบบจะถ่ายรูปก็ออกมาแบบเก๋ๆเลยอะ ไม่ว่าเราจะแต่งตัวแบบไหนเนี่ย อุ๋ยรู้สึกว่าเราใส่น้อง Cartier Tank Must ตัวเนี้ย เขาเข้าได้กับทุกชุดทุกลุคเลยนะคะทุกคน น้องเขามีความแบบ luxu luxu เวอร์เลยอะทุกคนแบบสวยมาก ชอบมาก ไม่รู้จะแบบอธิบายยังไงอะค่ะ มองมาแต่ไกลก็รู้เลยว่าเป็น Cartier ตะโกนมาเลยอะค่ะ ความที่เป็น Cartier Tank Must ของเขา เรือนนี้นะคะ เขาก็มีประวัติที่ยาวนานมากๆเลยนะคะ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวรถถังนะคะ ซึ่งประวัติความเป็นมาเนี่ย อุ๋ยก็ไม่ค่อยจะทราบมากเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่จะศึกษาเกี่ยวกับนาฬิกา Cartier เนี่ยก็ไปเปิด YouTube ฟังได้เลย แต่วันนี้อุ๋ยจะมารีวิวในความที่แบบเป็นผู้หญิงผู้หญิง ใส่นาฬิกา Cartier แล้วแบบดูโอ้ยดูแบบ Cartier ตะโกนเลยอะไรประมาณนี้นะคะ น้องเขามีความตะโกนจริงๆค่ะตัวนี้ จริงๆอ่ะ อุ๋ยชอบสาย steel มากนะคะทุกคน ทีเนี้ยสาย steel ไม่มี สั่งสายแยกอ่ะ เราจะต้องรอประมาณ สาม เดือนเนาะ ราคาประมาณ สามหมื่นสองพัน กว่าๆนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะสั่งสาย steel มาเปลี่ยนเนี่ย ก็ต้องไปสั่งที่สาขานะคะ รอของประมาณ สาม เดือนนะคะ นี่ก็รออยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวถ้าสาย steel มาแล้วอ่ะ จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าใส่สาย steel มันจะสวยแค่ไหน แต่ตอนนี้เราก็ขอปลื้มปริ่มกับสายหนังนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนสายได้นะคะทุกคน จะเป็นสายหนังหรือสายสตีลก็สามารถสั่งที่ช็อปได้เลยนะคะ หรือใครที่จะประหยัดเงินหน่อยนะคะ ก็สามารถสั่งสายหนังจากช็อปด้านนอกได้นะคะ อุ๋ยก็ได้ไปเปิดดูในเพจบ้างแล้วนะคะ ก็มีเพจที่เขารับตัดอยู่นะคะ รุ่นนี้นะคะ Cartier Tank Must เนาะ น้องก็จะมาในแพ็กเกจกล่องแดงแบบนี้นะคะ กล่องของน้องมีความ luxu มากๆ สีสวยมากๆนะคะทุกคน กล่องเขาอะจะสไตล์จิวเวลรี่เลยนะคะ ก็จะมีขอบทองแบบนี้เลย กล่องเขาสวยมากๆทุกคน แสดงถึงความเป็น luxu ตัวแม่เลยค่ะ สวยมากๆ
เมื่อเปิดกล่องน้องเขาออกมานะคะ เราก็จะเจอกับนาฬิกาเรือนสวยของเรา ตัวเรือนเป็นสตีลให้ความเงางามหรูหรา สายทำจากสายหนังนะคะ ด้านในกล่องจะมี care card และการ์ดให้เราสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับ warranty ถึง แปด ปีเลยทีเดียว ที่สำคัญเขาแถมซองแดงซองนี้ เวลาที่เราไปไหนพกพานาฬิกาไปด้วย นาฬิกาของเราก็จะไม่เป็นรอยอีกต่อไป สวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะ
วันนี้ก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะคะ ว่าน้องเขามีความลักชู มีความสปอร์ต เก๋ๆสำหรับผู้หญิงผู้หญิงเนาะ อุ๋ยเชื่อเลยนะคะว่าคลิปของอุ๋ยคลิปเนี้ยจะอยู่ไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะคะทุกคน เพราะน้องนาฬิกา Cartier Tank Must ตัวเนี้ยเขาใส่ได้ตลอดกาลเลยนะคะ เราซื้อมาใหม่วันนี้ใช่ไหม อีกสิบปีรุ่นลูกเราก็ยังใหม่อยู่นะคะทุกคนเขาก็ยังจะใส่ได้อยู่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่อมตะตลอดกาลนะคะ ใส่ได้ตลอดเลย ใส่แล้วไม่เบื่อจริงๆค่ะ